สวัสดีและขอต้อนรับนักเรียนที่รักทุกคนครับ พบกันอีกแล้วกับคณิตศาสตร์ง่ายๆ by อ.เก่งครับสำหรับวันนี้นักเรียนจะได้ทำการเรียนรู้เรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติใน EP ที่ 2 ครับ ก่อนอื่นครูจะขอทบทวนการเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติใน EP ที่ 1 ก่อน ซึ่งเป็นการทบทวนทฤษฎีบทพีทาโกรัสและอัตราส่วนตรีโกณมิติ ใน EP ที่ 2 นี้เราจะทำการเรียนใน 3 หัวข้อต่อไปนี้ครับ ประกอบด้วยมุมในตรีโกณมิติมีการวัดมุมอย่างไรบ้างนะครับ วงกลม 1 หน่วยที่ถือว่าสำคัญมากสำหรับ EP นี้ และสรุปสูตรพื้นฐานฟังก์ชันตรีโกณมิติครับ โดยมีเนื้อหาอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับ เรื่องที่ 1สำหรับมุมในตรีโกณมิตินะครับ เราจะทำการวัดมุมหลักที่ใช้ในตรีโกณมิติคือมีหน่วยเป็นองศา และหน่วยเป็นเรเดียน สามารถเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนได้โดยพิจารณาจากแผนภาพต่อไปนี้ต้องจำให้ได้นะครับ การเปลี่ยนเรเดียนเป็นองศา เราจะแทนพายด้วย 180 องศาคูณเข้าไป หลังจากนั้นการเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียน คูณพายส่วน 180 เข้าไป เรามาดูตัวอย่างกันเลยนักเรียน เราจะเปลี่ยน 2 พายส่วน 3 เรเดียนให้เป็นองศา เปลี่ยนพายเป็น 180 คูณเข้าไป จะได้ 2 คูณ 180 ส่วนด้วย 3 ซึ่งจะออกมาเป็น 120 ง่ายๆนะครับ หรือตัวอย่างที่ 2 ครับ เปลี่ยน 16 พายส่วน 9 ให้ออกมาเป็นองศาครับ เปลี่ยนพายเป็น 180 จะได้ 16 พายเป็น 16 คูณ 180 ส่วน 9 ออกมาเป็น 320 องศา หรือในทางกลับกันเราสามารถเปลี่ยนองศาให้เป็นเรเดียนได้ครับ จาก 225 องศาคูณด้วยพายส่วน 180 ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้ออกมาเป็น 5 พายส่วน 4 เรเดียน ง่ายๆมากเลยนะครับ หรือตัวอย่างต่อมาครับ เราจะเปลี่ยน 50 องศาก็คูณ 50 ด้วยพายส่วน 180 นี้ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะได้ออกมาเป็น 5 พายส่วน 18 เรเดียนนั่นเองครับ สรุปอีกครั้งสำหรับการแปลงเรเดียนเป็นองศาแทนพายด้วย 180 คูณเข้าไปนะครับ การเปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนคูณด้วยพายส่วน 180 ง่ายๆมากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเปลี่ยนมุมในฟังก์ชันตรีโกณมิติมีอยู่ 2 มุมด้วยกันครับ และครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกลองทำดู แบบฝึกหัดข้อที่ 1 จงแปลงมุมต่อไปนี้ให้มีหน่วยเป็นองศา แสดงว่าโจทย์ต้องกำหนดหน่วยที่เป็นเรเดียนมาครับ ลองข้อ 1.1 ครับ เปลี่ยน 7 พายส่วน 3 ให้ออกมาเป็นองศาทำได้โดยการนำ 7 มาคูณกับ 180 เปลี่ยนพายเป็น 180 องศา หารด้วย 3 ครับ เราจะเห็นว่า 3 ตัดกับ 180 ออกมาเป็น 60 7 คูณ 60 ออกมาเป็น 420 ง่ายๆครับ ต่อไปลองดูข้อ 2 กันบ้าง โจทย์กำหนดมาให้ 4 พายส่วน 5 เปลี่ยนพายเป็น 180 องศา แล้วก็ส่วนด้วย 5 ครับ 5 ตัดกับ 180 5 35 5 6 30 เราก็จะได้ 4 คูณกับ 36 ครับ 4 6 24 4 32 เป็น 144 องศาสำหรับแบบฝึกหัดข้อ 3 และข้อ 4 นักเรียนลองไปทำดูนะครับ เป็นการเปลี่ยนมุมจากเรเดียนให้เป็นองศาต่อไปข้อ 2 ใหญ่ เปลี่ยนมุมต่อไปนี้ให้มีหน่วยเป็นเรเดียนครับ 2.1 เปลี่ยน 150 องศาให้ออกมาเป็นเรเดียน เปลี่ยนองศาเป็นเรเดียนก็คือคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยอะไรจำได้ไหมเอ่ย คูณด้วยพายส่วน 180 เข้าไป 0 ตัด 0 ก่อนเลยถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับ จะเห็นว่า 15 กับ 18 นั้น 3 ตัดได้ 3 5 15 3 6 18 ออกมาเป็น 5 พายส่วน 6 นั่นเอง ต้องขออภัยนะครับที่ลายมือไม่สวยครับ เพิ่งได้ iPad กับปากกามายังไม่คล่องสักเท่าไหร่ครับ ยังเขียนไม่สวยเลย ปกติครูเขียนสวยกว่านี้ ต่อไปครับข้อ 2.2 ครับ เปลี่ยน 180 ให้มีหน่วยเป็นเรเดียนครับ ตั้งต้นด้วย 180 คูณพายส่วน 180 เราจะเห็นว่า 180 ตัดกับ 180 ออกมาเป็นพายเรเดียนนั่นเองสำหรับแบบฝึกหัดข้อ 3 และก็ข้อ 4 ให้นักเรียนลองไปทำดูนะครับ ง่ายๆครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับ จากเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติเราจะเจอ 3 มุมนี้บ่อยมากๆ ก็คือมุม 30 45 แล้วก็มุม 60 องศาครับต่อไปเราจะทำการหาค่าไซน์ คอส แทนของมุม 30 45 และ 60 องศา ถือว่าเป็นมุมพื้นฐานนักเรียนต้องท่องและจำให้ได้ครับ ถ้าไซน์ 30 ออกมาเป็น1ส่วน2ไซน์ 45 รูท2ส่วน2ไซน์ 60 รูท3ส่วน2ต่อไปคอสครับ คอส 30 รูท3ส่วน2คอส 45 รูท2ส่วน2คอส 60 1ส่วน2แทน 30 1ส่วนรูท3แทน 45 เป็น 1 แทน 60 ออกมาเป็นรูท3ต้องจำให้ได้นะครับ ท่องใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นักเรียนครับไซน์ 30 1ส่วน2ไซน์ 45 รูท2ส่วน2ไซน์ 60 รูท3ส่วน2คอส 30 รูท3ส่วน2คอส 45 รูท2ส่วน2คอส 60 1ส่วน2แทน 30 1ส่วนรูท3แทน 45 คือ 1 แทน 60 คือรูท3ส่วน3ที่จริงมันมีการใช้นิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ยครูจะอัดคลิปวิดีโอเป็นการใช้นิ้วให้ดูในการหาค่าไซน์ คอส แทนครับ เมื่อเราได้ค่าของไซน์ คอส แทนที่เป็นพื้นฐานของมุม 30 45 60 นะครับ เราสามารถหาโคเซก เซก คอตได้ตามที่เราเรียนใน EP ที่ 1 นะครับ เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ 1 ส่วนไซน์เราจะได้โคเซก 1 ส่วนคอสเราได้เซกครับ และ 1 ส่วนแทนคือคอตนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราท่องไซน์ คอส แทนที่เป็นมุมพื้นฐาน 30 45 และ 60 องศาได้ เราก็จะได้โคเซก เซก คอตของ 30 45 และ 60 องศาไปในตัวด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เราควรจำก็คือที่ครูบอกไปแล้ว โคเซก เซก คอตเป็นการเอาค่าไซน์ คอส แทนมากลับเป็นเศษส่วนนั่นเอง ต่อมาครับตรีโกณมิตินั้นสามารถอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ ทั้งตรีโกณมิติ 6 ชนิดคือ ไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอต สามารถอยู่ในรูปเลขยกกำลังได้ ตัวอย่างเช่นการเขียนเลขยกกำลังของตรีโกณมิติ ไซน์ยกกำลัง2 30 องศาหมายความว่าต้องหาค่าไซน์30 องศาก่อน แล้วค่อยมายกกำลัง2ซึ่งก็จะได้ว่าไซน์30 มีค่าเป็น1ส่วน2ยกกำลัง2ออกมาเป็น1ส่วน4ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไซน์ยกกำลัง2 30 องศา หมายความว่าเป็นการนำเอาค่าไซน์ของ 30 ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ส่วน2มายกกำลัง2ครับ ต่อไปเมื่อเราท่องมุมพื้นฐาน 30 45 60 องศาได้แล้วนะครับ เราก็จะสามารถหาค่าตรีโกณมิติอย่างง่ายที่อยู่ในรูปการบวกการลบการคูณได้ ตัวอย่างข้อ 1 จงหาค่าของไซน์45 cos 45 ไซน์45 cos 45 เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองไปดูข้างบนนะครับไซน์45 รูท2ส่วน2 cos 45 รูท2ส่วน2ด้วย ดังนั้นเราสามารถหาค่าของไซน์45 cos 45 ได้เป็นรูท2ส่วน2คูณกับรูท2ส่วน2ออกมาเป็น2ส่วน4หรือ1ส่วน2นั่นเอง ต่อไปโคเซก30 บวกกับเซก60 ครับ โคเซกส่วนกลับของอะไรนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ โคเซกส่วนกลับของไซน์ไซน์30 เท่ากับเท่าไหร่กลับไปดูไซน์30 มีค่าเป็น1ส่วน2เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นโคเซก30 จะเป็น2ส่วน1เซก60 เซกส่วนกลับอะไรครับเซกเป็นส่วนกลับของคอสทีนี้เรากลับไปดูคอส60 คอส60 อยู่ตรงไหนเห็นไหมครับนี่คือคอส60 คอส60 มีค่าเป็น1ส่วน2เพราะฉะนั้นเซก60 ก็จะได้2ส่วน1เราก็จะได้โคเซก30 บวกเซก60 เป็น2ส่วน1บวก2ส่วน1มีค่าเป็น4นั่นเอง ต่อไปเป็นการหาคอตกำลัง2 30 ลบไซน์กำลัง2 45 คอตเป็นส่วนกลับของแทนแทน30 เป็น1ส่วนรูท3โจทย์ต้องการคอต30 ยกกำลัง2ก็จะเป็นรูท3ส่วน1ยกกำลัง2ต่อมาครับลบด้วยไซน์กำลัง2 45 เราจะเห็นว่าไซน์45 คือรูท2ส่วน2ไซน์กำลัง2 45 เป็นรูท2ส่วน2ยกกำลัง2นั่นเอง เมื่อยกกำลัง2เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ square root ยกกำลัง2 root หายครับรูท3กำลัง2ได้3รูท2ส่วน2กำลัง2ได้2ส่วน4 3ลบ2ส่วน4หรือ3ลบ1ส่วน2นั่นเองตอบมาเป็น5ส่วน2ข้อสุดท้ายนะครับข้อ4เป็นการหาค่าของไซน์กำลัง2 60 บวกคอสกำลัง2 60ไซน์60คือรูท3ส่วน2เอามายกกำลัง2ได้3ส่วน4คอส60คือ1ส่วน2นะครับเอา1ส่วน2มายกกำลัง2ก็จะได้1ส่วน4เพราะฉะนั้นไซน์กำลัง2 60 บวกคอสกำลัง2 60 มีค่าเท่ากับ3ส่วน4บวก1ส่วน4ออกมาเป็น4ส่วน4ตอบ1นั่นเอง นี่เป็นค่าที่ง่ายๆนะครับ ง่ายมากๆครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดจงหาค่าของต่อไปนี้ครูจะทำข้อ 1 ให้ดูนะครับคอสกำลัง2 30 ไล่ขึ้นไปดูครับนักเรียนครับ เราจะเห็นว่าคอส30 คืออะไรเอ่ย คือรูท3ส่วนด้วย 2 แล้วก็เอามายกกำลัง2อีกที เพราะฉะนั้น root 3กำลัง2 square root กำลัง2 root หายไปเหลือ 3 ครับ ส่วนด้วย 4 นั่นเองง่ายๆสำหรับข้อ 2 นะครับ เป็นการหาไซน์กำลัง2 45 นักเรียนลองไปดูนะครับแบบฝึกหัดต่อไปเลย ข้อ 3 เป็น cosec 30 ลบ cot 45 ง่ายๆครับ ข้อ 4 บ้างครับ tan กำลัง2 30 บวกไซน์กำลัง2 60 ก็นักเรียนน่าจะทำได้ครับ ข้อ 5 sec 60 ลบ cosec กำลัง2 45 ไม่ยากครับ เอาเป็นข้อสุดท้ายในข้อ 1 ใหญ่เดี๋ยวครูจะทำให้ดูนะครับ เป็นข้อ 1.6 เป็นการหาค่าไซน์กำลัง2 45 ลบ tan กำลัง2 60 บวก cos 60 ครับ นักเรียนจะต้องจำตารางค่าไซน์ cos tan มุม 30 45 และ 6 ให้ได้นะครับ เพื่อจะเป็นพื้นฐานในการทำโจทย์ตรีโกณมิติอย่างง่ายเหล่านี้ครับ เราจะเห็นว่าไซน์ 45 คืออะไร ท่องๆครับ นึกให้ออกเร็ว ไซน์ 45 คืออะไร คือ root 2 ส่วนอะไรครับ ส่วน 2 เอามาทำอะไรอีก ตามโจทย์คือยกกำลัง 2 ครับ ต่อไป tan 60 มีค่าเท่ากับ tan 60 คือ root อะไรเอ่ย tan 60 คือ root 3 เอามายกกำลัง 2 อีกทีหนึ่งครับ ต่อไป cos 60 cos 60 มีค่าเป็น 1 ส่วน 2 นั่นเอง ต้องจำให้ได้นะครับ ต่อไป square root 2 ส่วน 2 กำลัง 2 จะออกมาเป็น 2 ส่วน 4 ไซน์ 30 ยกกำลัง 2 มีค่าเป็น 3 บวก 1 ส่วน 2 ครับ เราจะเห็นว่าเป็นการบวกลบเศษส่วนธรรมดานั่นเองครับ 2 ส่วน 4 ก็คือ 1 ส่วน 2 นั่นเอง 1 ส่วน 2 บวก 1 ส่วน 2 มีค่าเป็น 1 นะครับ 1 มาลบกับ 3 ตอบลบ 2 นั่นเองง่ายมากต่อไปก็จะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมที่มีความยากขึ้นมาอีกนะครับ มีข้อสอบ O-NET ด้วย ข้อ 3 เป็นข้อสอบ O-NET เดี๋ยวครูขอดูแบบฝึกหัดก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เรื่องวงกลม 1 หน่วยเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาทำข้อ 3 ให้ดูดีกว่านะครับ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าถ้า2 cos กำลัง2เซตาบวก cos เซตาเท่ากับ 1 ต้องการเซตาที่มีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 90 เซตามีค่ากี่องศาครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบ O-NET ปี 54 ข้อ 28 ข้ออัตนัย ต้องบอกก่อนว่ายังเขียนไม่สวยนะครับ แต่ก็จะพยายามเขียนให้ดีที่สุดครับ วิธีทำจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้2 cos กำลัง2เซตาบวก cos เซตาเราย้าย 1 มานะครับ จากบวก 1 อยู่ฝั่งขวาย้ายมาฝั่งซ้ายเป็นลบ 1 ครับ ทีนี้มันจะอยู่ในรูปของสมการพหุนาม จะต้องทำการแยกตัวประกอบก็คือแยกเป็น 2 วงเล็บนั่นเอง ใส่2 cos เซตาครับ กับ cos เซตาไว้ คูณกันได้ลบ 1 บวกกันได้ 1 2 cos ต้องมาคูณกับบวก 1 ส่วนลบ 1 ตัวนี้ต้องมาคูณกับ cos เห็นไหมครับ เป็นการแยกตัวประกอบนะ นักเรียนจะต้องได้นะครับ เป็นแยกตัวประกอบม.ต้นครับ เราต้องมาหาค่าแต่ละวงเล็บครับ วงเล็บที่ 1 2 cos เซตาลบ 1 เท่ากับ 0 กับ cos เซตาบวก 1 เท่ากับ 0 นั่นเอง จะได้ว่า cos เซตามีค่าเป็น 1 ส่วน 2 กับ cos เซตา อีกมุมหนึ่งมีค่าเป็นลบ1 cos อะไรได้1ส่วน2ครับ นั่นก็คือ cos 60 นั่นเองมีค่าเป็น1ส่วน2กับอีกสมการหนึ่งครับ cos อะไรได้ลบ1มันก็คือ cos 180 องศาได้ลบ1หลังจากนั้นเรามาดูโจทย์ครับ โจทย์ต้องการเซตาที่มีค่ามากกว่าเท่ากับ 0 หรือน้อยกว่าเท่ากับ 90 องศา อะไรอยู่ในช่วงระหว่าง 0 ถึง 90 ครับ ก็คือ 60 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเซตาเท่ากับ 180 ก็ไม่ถูก ข้อนี้ตอบ 60 องศา ง่ายมากๆครับครูเขียนยากมากๆเลย ที่จริงสมองครูไปเร็วกว่านี้ พูดได้เร็วกว่านี้ แต่มันช้าตรงเขียนครับนักเรียนต้องเข้าใจเดี๋ยวครูจะไปฝึกเขียนให้มันคล่องๆ ต่อไปน่าจะเขียนได้สวยแล้วก็เร็วกว่านี้สำหรับคลิปนี้ใช้เวลานานพอสมควรคาดว่าน่าจะเกิน 15 นาทีแล้วนะครับ หัวข้อต่อไปเป็นวงกลม 1 หน่วย ขอติดไว้เป็น EP ที่ 3 ก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้จะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ นักเรียนจะต้องมาเรียนกับครูอีกใน EP ที่ 3 แล้วพบกันในคลิปหน้าเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิติ ถ้านักเรียนฟังคลิปนี้แล้วครูสอนเร็วไป นักเรียนสามารถกลับไปฟังได้หลายๆรอบเลยนะครับ ครูพยายามสอนให้กระชับชัดเจน และตรงประเด็นที่สุด พร้อมกับมีแบบฝึกหัดหลายระดับทั้งง่าย ปานกลางและก็ยากเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทำครับ ต่อไปคลิปหน้าจะเป็น EP ที่ 3 สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ